รัฐจะได้รับรู้ก็ชื่อบริษัท Top Up Tourist ค่ะท่านประธานของบริษัทก็คือท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรค่ะแล้วก็ บริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ 196 นนทรี 14 นะคะเขตยานนาวากรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ทำเกี่ยวกับอะไรเราทำเกี่ยวกับ
ค่ะ
มี ที่เรียกว่าเทคโนโลยี ITS นะคะทีนี้ในเทคโนโลยี ITS หรือบริษัท Top Up Tourist ของเราเนี่ยถ้าหากว่าเรา เขาเรียกว่าขยายลิขสิทธิ์แล้วคุณเนี่ยเป็น คนที่สมัคร Platinum ในราคา 17299 เนี่ยคุณคิดว่าลิขสิทธิ์เนี่ยคุณจะสามารถใช้เงินนี้เป็นหุ้นส่วนนะแค่หุ้นส่วนนะคิดว่าคุณรัฐจะทำได้ไหมคะ ใครจะยอมให้คุณลงทุน 17299 ไหมคะคุณรัฐ
เออน่าจะไม่ได้นะคะครูแอดต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรเนี่ยและท่านเป็นคนไทยแล้วคิดแอปพลิเคชัน ITS ขึ้นมา กับคุณไปใช้อะไรต่ออะไรในแอปพลิเคชันอื่นซึ่งเงินไหลออกนอกประเทศนะอันนี้เงินไหลเข้าในประเทศคุณอยากจะใช้แอปของใครคะ ITS หรือแอปอื่นๆที่เป็นของต่างชาติคะ
โอ้เป็นคนรักเมืองไทยค่ะก็ต้องเป็นของคนไทยสิคะครูแอด
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะจะเห็นว่าท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรท่าน คิดค้นแอปขึ้นมาซึ่งการที่จะคิดค้นแอปขึ้นมาเนี่ยใช้เงินเป็นพันๆล้านนะคะดังนั้นถ้าหากว่าเราลงทุนเพียง 17299 แล้วได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในแอปไทย ITS เนี่ยคุณณรัตน์จะภาคภูมิใจไหมคะ
อืมก็ดีนะคะแล้วถูกต้องตามกฎหมายไหมคะครูแอด
โอ้โหคำถามนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณณรัตน์สนใจที่จะเป็นตำแหน่งแพลทินัมในราคา 17299 ต้องถูกกฎหมายนะคะถูกกฎหมายอย่างไรเรามีสคบค่ะในเมื่อวันที่ 10 มีนาคมพุทธศักราช 2557 บอกว่าแอปนี้ขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จที่เราเรียกว่าแอปพลิเคชัน ITS ถูกกฎหมายแน่นอนเพราะเราได้สคบมาแล้วค่ะ แล้ว
อืม
คุณณรัตน์อยากรู้ไหมคะว่าเราลงทุน 17299 แล้วจะได้อะไรบ้างอยากทราบไหมคะ
อืมก็โอเคนะคะก็รายละเอียดเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าคุณลงแพลทินัมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคุณณรัตน์เนี่ยก็ได้ใช้โปรโทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นโปรรายเดือน ตกเดือนละ300 บาทแต่ซื้อครั้งแรกเนี่ย399คุณณรัตน์ใช้อยู่เท่าไหร่คะ
อ๋อก็ใช้แพงอยู่ค่ะก่อนหน้านี้ก็ใช้อยู่2,300ค่ะคุณแอด
โอ้โห
นะก็ ก็ทำธุรกิจอะเนาะ
2,300เลยเหรอคะ
ค่ะก็ทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็โทรออกโทรเข้า
โอ้คุณรัตน์ถ้าหากว่าคุณรัตน์ จากที่ใช้ต้องเป็น 2,000 3,000 แล้วมาเหลือแค่300เนี่ยแล้วก็เน็ตเนี่ยไม่อั้นโทรไม่อั้นเน็ตไม่ลด speed อยากได้ไหมคะ
อืมมันก็โอเคนะแต่ว่าก็จ่ายแพงมันก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะแล้วจ่ายถูกกว่านี้มันจะดีเหรอคะครูแอด
คุณเดี๋ยวคุณลองดูนะคะครูแอดมีคลิปจะให้ดูแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าถ้าหากว่าคุณรัตน์เนี่ย ถ้ามันใช้ดีคุณรัตน์อยากบอกต่อไหมคะ
อืม ค่ะถ้าดีก็ต้องบอกต่ออยู่แล้วค่ะก็ปกติไปไหนมาไหนเนาะก็เจออะไรดีๆก็บอกต่อเพื่อนอยู่แล้วค่ะเป็นยังไงล่ะคะ
โอเค ค่ะทีนี้มาดูนะคะมาดูรายได้ก่อนว่ารายได้เนี่ยที่เราไปบอกต่อสมมุติว่าคุณรัตน์เนี่ยใช้โปรมือถือได้ดีแล้วก็มันมีในแอปของเราเนี่ยมันยิ่งกว่าแอปของคนอื่นเพราะคำว่าเบ็ดเสร็จก็คือเป็นร้านค้าออนไลน์ใหญ่ๆเลยเหมือนกับ Lazada เหมือนกับShopee แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวเราฟังต่อนะคะ ค่ะ โบนัสข้อที่2ถ้าคุณรัฐไปขยายต่อหมายความว่าเราใช้ดีแล้วนะไปบอกต่อไปขยายต่อคือสามารถคุณได้ลิขสิทธิ์แล้วคุณเอาลิขสิทธิ์เนี้ยไปสามารถขายได้ตลอดเลยจนไปถึงลูกหลานเลยเนี่ยคุณรัฐว่าดีไหมคะ
อืมก็โอเคนะคะ ก็น่าสนใจค่ะ มันสร้างรายได้แบบไหนอะคะ
ค่ะมาดูนะคะ ค่ะวิธีการก็คือพอคุณใช้ดีบอกต่อก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูครอบครัวเราก่อนใช่ไหมคนที่เรารักเราก็อยากจะบอกใช่ไหมลูกหลานเราหรือญาติเราเขาก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะอันนี้เลยเป็นสิ่งที่คุณรัฐจะขยายได้ง่ายๆเพราะทุกคนก็อยากจะ ใช้แล้วได้เงินกลับมาและแถมไปบอกต่อแล้วยังทำให้เกิดการสร้างรายได้อีกด้วยเป็นโบนัสข้อที่2ที่เขาเรียกว่า เป็นบริหารทีมเมื่อคุณรัฐไปบอกลูกบอกหลานบอกพ่อบอกแม่บอกญาติสัก 4-5 คนอันดับแรกเลยถ้าหากว่าคุณรัฐได้ แพลตินัมก็จะมีกระเป๋าดิจิตอลรู้จักกระเป๋าดิจิตอลไหมคะ
อืมก็เคยได้ยินนะคะเพราะว่าก็ทำค้าขายอยู่เนาะก็จะเป็นสแกนจ่ายพวกนี้ใช่ไหม เออพวก
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
เราชนะเออคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะอันนี้โอ้ ค่ะค่ะนี่แหละค่ะกระเป๋าดิจิตอลเราจะมีทั้งหมดนะคะ15กระเป๋าข้างละ7กระเป๋าแล้วคุณดูนะคะถ้าคุณไปบอกใครไปบอกเอาลูกมาใส่ก็ได้เอาลูกมาใส่ปุ๊บมาใส่กระเป๋า15ปุ๊บนะคะคุณจะได้เงินเข้ามาเป็นค่าแนะนำ 3,000 บาททันที ยอดเยี่ยมไหมคะตอนแรกค่าแนะนำก่อนนะคะเมื่อไปแนะนำอีกคนนึงหรือ เป็นญาติเราก็ได้หรือเป็นสามีคุณก็ได้นะคะเอามาไว้ทางด้านซ้ายมือให้มันเป็นสองข้างมันเป็นไบนารี่ก็คือซ้ายกับขวาให้มัน balance กันเมื่อ balance กันเรียบร้อยแล้วก็จะมีคะแนนติดมานะคะถ้าสมัครแพลตินัมปุ๊บคะแนนติดมาเลย 10,600 บาทนะคะถ้าได้2คนมาปุ๊บ คะแนนมันก็จะวิ่งขึ้นไป ตอนที่ต่อกระเป๋า15มันก็วิ่งขึ้นไปถึงกระเป๋า1นะด้านขวาได้ละ 10,600 บาทพอมาต่อ สามีอยู่ทางด้านกระเป๋า14ก็วิ่งขึ้นไปอีก7กระเป๋านะคะมันจะเด้งเด้งเด้งขึ้นไปถึงกระเป๋า ที่1มีอีก ข้างหนึ่ง 10,600 เราจะคูณ 20% ค่ะถ้าหากว่าข้างใดข้างหนึ่งมีคะแนนมากกว่าเราถือเป็นฝั่งแข็งข้างใดข้างหนึ่งมีคะแนนอ่อนกว่าเราถือเป็นฝั่งอ่อนเราคูณ 20% ได้อีก 2,120 บาทดีไหมคะได้ช่วงเป็นช่วงเที่ยงคืนครึ่งเมื่อกี้โบนัสข้อแรกเนี่ยคุณแนะนำปุ๊บได้ไปเลย 3,000 พอคุณแนะนำ2คนมาปุ๊บคุณได้เป็นโบนัสรายวันได้มาอีก 2,120 บาทดี
อืม
ไหมคะคุณ รัฐ
ค่ะแล้วก็
ได้ทั้ง วิรายวินาทีเขาสมัครปุ๊บคลีปั๊บเงินเข้ากระเป๋า ค่ะถามได้เลยค่ะ
อืมค่ะน่าสนใจค่ะ อืม
ค่ะอันนี้ได
ก็ส้นใจค่ะเดี๋ยวขอรับ
สองเด้งแล้วนะคะได้ครั้งแรกเลย
ขอรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แนะนำปุ๊บฟรีปุ๊บได้นะคะต่อไปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณนอกจากจะบอก2คนแล้วคุณก็จะ บอกญาติผู้ใหญ่เป็นพี่น้องของคุณเอามาให้มันมีสองข้างสองข้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะคะแนนมันก็จะเด้งเด้งไปอย่างเงี้ยโดยเฉพาะถ้าเป็นแพลตินัมเนี่ยคะแนนมันจะเพิ่มไปอีกกระเป๋า11 12กระเป๋าด้านขวาด้านซ้ายที่เป็นอย่างเนี้ยจะมีคะแนนเพิ่มมากขึ้นแล้วก่อให้เกิดคะแนน balance แต่ละคู่ก็จะได้เงินอีก4คนนะคะ
ครูแอนเขาสนใจละครูแอนปิดเลยปิดการขายเลย
ค่ะถ้าสนใจแบบนี้คุณณรัตน์จะ
อืม
โอนเงินหรือจะอย่างไรดีคะจะโอนเงินเลยไหมคะ
ค่ะก็น่าสนใจนะคะครูแอดเนาะเพราะว่ามันเป็นการลงทุนไม่เยอะเพราะว่ารตีเองก็เป็นแม่ค้าค้าขายอยู่เนาะในการลงทุนทำงานเนี่ยถ้าคิดว่ามันคุ้มค่านะแล้วก็คุ้มค่าการลงทุนเพราะว่าเห็นบอกว่าไม่ต้องลงทุนซ้ำแล้วใช่ไหมคะ ก็น่าสนใจดีนะคะเพราะว่ามันก็น่าจะไม่กระทบกับงานประจำที่ทำอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ลงทุนเพียงครั้ง เดียวเอง
อ่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะค่ะขอบคุณมาก
ส่ง แวนส่งหมายเลขบัญชีมาเลยค่ะ
ค่ะส่งไมค์คืนอาจารย์ชินค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมยอดเยี่ยมมากทั้งสองท่านนะครับ ทั้งครูแอดแล้วก็ครูนรัตน์ของเรานะครับอ้าวทุกท่านกด8กด9นะครับ